สวัสดีครับ ที่นี่คลินิกขัดสีเคลือบแก้วเซรามิกครับพลธิพัฒน์คาสปาสาขาสุราษฎร์ธานีครับสำหรับรถคันนี้เราได้ผ่านการเคลือบแก้วนะครับเซรามิก หนา100ไมครอนนะครับ ใช้เวลาทำ3 วัน 3 คืนนะครับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ รถสวยๆนะครับทำแล้วออกมาฉ่ำนะครับ ก็มาที่พลธิพัฒน์ของเรานะครับ รับประกันความฉ่ำนะครับ วาวนะฮะไม่วาวไม่เก็บตังค์นะครับ นะฮะวาวถึงเนื้อในครับ ไม่ใช่สวยจากการเคลือบอย่างเดียวนะครับ ก็แวะมาใช้บริการกันได้นะครับสวยไม่สวยนะฮะท่านดูด้วยสายตาของท่านเองนะครับ วาวไม่วาวนะครับนะ ไม่ว้าวคืนเงินนะครับสำหรับพลธิพัฒน์ของเรา ลูกค้าไม่พอใจไม่เก็บตังค์นะครับ คืนตังค์100%เลย นะครับ มาที่พลธิพัฒน์ของเรานะครับ